การทิ้งภารกิจอ่ะ มันไม่ใช่หนทางของนินจาแต่การที่ทิ้งเพื่อนพ้องอ่ะมันเลวซะยิ่งกว่าเศษสวะของนินจาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการสุ่มกูไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ ดูนะ ถ้าผมดีดนิ้วปุ๊บ epic โผล่ปั๊บ ไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อดู คืออันอื่นน่ะเกลือก็ได้แต่อันเนี้ยมันหายากอันนี้กูไม่อยากให้เกลือ เลิกงามยามดีละ ตอนนี้ผมมีครีมตักอยู่ทั้งหมด21อันนะครับเป็นคุกกี้พิเศษแล้วก็คุกกี้ธรรมดาระดับสูง30ชิ้นเพชรอีก 23,000 นะครับผมจะสุ่มได้ ราวๆประมาณเกือบ70กว่าตัวนะครับ ประมาณ70กว่าตัวได้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าวันนี้เนี่ย ผมลั่นวาจาไปแล้วว่าผมจะไม่เสียตังค์เลย JAIRAW ไปแทบตายสุดท้ายไม่ได้อะไรเลย JAIRAW เติมไป 4,000 บาทไม่ได้อะไรเลยแต่ผมจะแสดงให้ดูว่าคนจริงเขาไม่เติมเขาก็ได้ครับผมจะกดแบบคุกกี้ระดับสูงก่อนนะฮะเพราะว่าผมมีทั้งหมด30ชิ้นนะครับไปก่อนเลยฮะคนจริงอ่ะไม่พูดเยอะ ทุกคน เรียกผมว่าอะไรครับลูกรัก GM ครับ อันนี้ แค่ ครั้งแรกนะฮะ Epic มันก็ออกมาแล้วอ่ะมันง่ายเกินอ่ะบางทีอ่ะ คือ GM ก็เข้าใจนะว่ารักผมอ่ะแต่คนอื่นเขาอิจฉาไง คนที่แบบเติมไป 4,000 กว่าบาทแล้วไม่ได้เลยอ่ะเขาอิจฉารู้ไหมครับ GM นะฮะอันนี้ก็แค่ครั้งแรกนะครับครั้งแรกอย่าเพิ่งโผล่มาแล้วกันนะตัวแพงๆตัวแรๆเนี่ยอย่าเพิ่งโผล่มาเดี๋ยวคนอื่นอิจฉาเอาเป็นแค่ตัวที่อยู่ในเมตาก่อนแล้วกันนะฮะพวกแบบ ตัวแบบอะไรอ่ะเคฟสตรอเบอรี่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แพนทรีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะอย่าเพิ่งเอาตัวแรมาเลยเดี๋ยวคนอื่นอิจฉา เฮ้ย หายาก คุกกี้รสมะเดื่อยเพราะว่ากิจกรรมมันอะทำแทบตายกว่าจะได้มาและมันเป็นตัวที่ค่อนข้างใหม่ด้วยนะครับตัวนี้คือตัวที่ค่อนข้างใหม่นะฮะเพิ่งมาเมื่อแพทที่แล้วเองนะครับถือว่าเป็นยังเป็นตัวใหม่อยู่คือเป็นหนึ่งตัวที่JAIRAWเติมเงินแทบตายกว่าจะได้มาแต่ผมกดครั้งเดียวก็ออกมาเลยอะครับ กดผ่านไปพวกนี้แบบผมไม่สนใจอยู่แล้วเพราะว่าสิ่งที่เราโฟกัสก็คือ epic ตัวแรกนะครับสงสารJAIRAWนะบางทีอ่ะคือแบบว่าเค็มเกินไม่อยากเข้าใกล้ ทุกวันนี้ผมบอกเลยนะเวลาแบบว่ามีงานอะไรที่แบบทำร่วมกับJAIRAWเนี่ยผมไม่อยากไปเดินใกล้มันเลยเพราะว่าเดี๋ยวเกลือมันมาโดนตัวผมแล้วผมจะดวงซวยไปด้วย นะอ่ะเรามาดูกันต่อครับครั้งแรกเนี่ยก็ดวงดีละครั้งที่2ครับ เวลาเราอยากได้อะไรเนี่ยนะครับเราต้อง อย่าไปหวังไว้เยอะนะฮะเหมือนคนเคยกล่าวไว้ว่าถ้าเราหวังอะไรเรามักจะผิดหวังถ้าเราอยากจะจีบผู้หญิงสักคนหนึ่งเราไม่จำเป็นต้องวิ่งเข้าหาเขามากเราแค่ทำตัวเราให้ดีที่สุดแล้วผู้หญิงคนนั้นเขาจะหันมาสนใจเราเองนะครับ เหมือนดั่งคุกกี้ครับถ้าเราไปสนใจมากเราวิ่งตามมันมันก็จะยิ่งวิ่งหนีแต่ถ้าเราหยุดเนี่ยคุกกี้พวกนั้นมันจะมาหาเราเองครับแบบนี้เป็นต้นครับ ถ้าเราหวังอะไรเรามักจะผิดหวัง เวลาแบบว่ามีงานอะไรที่แบบทำร่วมกับ JAIRAW เนี่ยผมไม่อยากไปเดินใกล้มันเลยเพราะว่าเดี๋ยวเกลือมันมาโดนตัวผม บางทีอ่ะเส้นทางมันก็ไม่ได้โรยไปด้วยดอกไม้อย่างเดียว บางทีดอกไม้มันก็มีกุหลาบมันก็มีหนามด้วย นะครับอันเนี้ยเป็นบทเรียนให้รู้ว่ามันไม่มีอะไรเรียบง่ายเสมอไปนะฮะมันไม่มีอะไรเรียบง่ายเสมอไป อันนี้คือ GM เขาเห็นแล้วไงว่าเมื่อกี้ผมดวงดีเขาก็เลยแบบอยากจะแบบ ทำให้มันดู balance กันนิดนึงนะฮะด้วยการแบบ เอาเกลือมาขัดลาบผมนิดนึงโอ้โหแม่งแต่ละตัว ถามว่าเจ็บไหมบอกเลยว่าไม่ครับเพราะว่ามันเป็นของฟรีครับแล้วมันก็ไม่ได้สุ่มในคุกกี้ special ด้วยไม่ได้สุ่มในคุกกี้พิเศษอันนี้เราสุ่มแค่คุกกี้ระดับสูงเพราะฉะนั้นการที่มันไม่ได้มาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกตินะฮะมา ตอนนี้เราเหลือของฟรีอีกหนึ่งครั้งนะครับเป็นครั้งสุดท้ายสงสัยต้องเอาจริงแล้วการทิ้งภารกิจอ่ะ มันไม่ใช่หนทางของนินจาแต่การที่ทิ้งเพื่อนพ้องอ่ะ มันเลวซะยิ่งกว่าเศษสวะของนินจาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการสุ่มกูไม่รู้เหมือนกัน มา เมื่อกี้ทำผมหน้าแตกไปแล้วเกินไว้ซะเยอะแล้วไม่ได้เลย รอบนี้ผมต้องใช้คาถานินจาละสุ่มกาชาให้ไม่เกลือ ไป ไม่อยากจะเอาจริงเลยคือต้องบอกว่านี่ใช้ความสามารถโดยที่ผมอะรวบรวมจักระในร่างกายไม่ถึง 10% เองนะ สุ่มแบบว่าไม่ได้ตั้งใจว่าอยากจะได้แต่มันก็ได้ครับเพราะว่าผมบอกไว้แล้วครับว่าคุกกี้ก็เปรียบเสมือนเงาครับ ถ้าเรายิ่งวิ่งไล่ตามเงาเงาจะยิ่งวิ่งหนีเราแต่ถ้าเราหยุดและหันหลังกลับเงานั้นน่ะมันจะมาตามเราเองนะครับเป็นไง คารมคมคายดูคล้ายว่าตัวนี้จะเป็นตัวแรกอีกแล้วฮะ คุกกี้รสมะม่วง คุกกี้รสมะม่วงกลิ่นแปลกๆได้กลิ่นผมได้กลิ่นผมรู้สึกได้เลยว่าคุกกี้รสมะม่วงแน่นอนตัวแรตัวหายากมาแน่ ผมได้กลิ่นละ กลิ่นมันมากลิ่นมันมา ผมได้กลิ่นน้ำทะเลผมได้กลิ่นคุกกี้นางฟ้าทะเลมา หอมหอมหอมรู้สึกได้เลยหอม โอ้โหคุกกี้รสโคนันว่ะ มาพร้อมเพลงเปิดตัว คุกกี้รสอัลมอนด์ครับถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ชื่อของเขาคือคุกกี้รสอัลมอนด์ ถ้ามันเป็น epic แล้วมันไม่ใช่พวกแบบมาร์คแลนอะไรพวกนี้แม่งเก่งหมดอะ ถ้ามันไม่ใช่มาร์คแลนไม่ใช่เห็ดไม่ใช่รสอะไรนะมันม่วงอะไรพวกนี้แม่งเก่งหมดเลย คุกกี้รสดุง คุกกี้รสประยุทธ์โอ้โห อ่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นแค่การสุ่มคุกกี้ระดับสูงซึ่งโอกาสที่จะออกเนี่ยมันยากอยู่แล้วนะครับผมจะให้ดูนะที่เราสุ่มกันมาเนี่ยโอกาสออกเพียงแค่ 0.1 เองนะครับอันเนี้ยโอกาสออก 0.11111 ซึ่งมันหายากมันออกยากนะฮะคุกกี้นางฟ้าโอกาสออก 0.054 แม่งยากโคตร ผมเนี่ยจะสุ่ม อันนี้นะครับต่อไปนี้คือคุกกี้ special โอกาสออกเนี่ยจะต่างจากเมื่อกี้นะครับเป็น 1.44 เห็นนะโอกาสออกเยอะกว่าเมื่อกี้นะ ซึ่งถ้าผมกดและออกมาตั้งแต่ครั้งแรกเลยเนี่ยผมบอกเลยนะว่ามันจะเป็นอะไรที่ Amazing มากนะครับถ้า JAIRAW อ่ะคงยากแต่ถ้าเป็นผมอ่ะผมจะทำให้เป็นเรื่อง easy ผมจะทำเป็นแบบว่าพูดคุยกับคนดูไปก่อนนะครับและผมจะกดที่เผลอนะครับ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ เขาเรียกทฤษฎีนี้ว่าหลอกล่อเหยื่อ ให้สนใจในสิ่งอื่น และเราก็รีบกดสุ่มนะครับเขาเรียกว่าการกดทีเผลออันนั้นอะไรอ่ะปุ๊บ GM หันไปมองในจังหวะที่ GM กำลังไม่ได้สนใจเนี่ยเรารีบกดเลยผม จะใช้คาถานินจานะครับเนตรแสงสาระนะครับวิชาเนตรวงแหวนขั้นสูงนะฮะ ผมจะใช้วิชานี้ ทำให้ผมรู้ถึงอนาคตล่วงหน้า ผมมองเห็นอนาคตแล้วมันม่วงมาแน่ผมจะหลับตานะครับแล้วก็ใช้ในวงแหวนมอง ดมจากกลิ่น และเสียง เฮ้ย ยังไม่มายังไม่มา ยังไม่มา อันนี้ยังไม่ใช่ ทำไมมันยังไม่ถึงสักทีวะ อันนี้มาแล้วมาแล้ว ผมสัมผัสได้มันม่วงเอ้ยไม่ใช่มันม่วง มะม่วง อ้าวเฮีย เอสเพรสโซ่ กูกดใน raid นะเนี่ย กูกดใน raid นะเนี่ยทำไมมันได้ตัวเนี้ย ไม่เอาอะเอสเพรสโซ่อะไม่เอาอะ มะม่วงอะอยู่ไหนอะ โอ้โหวิญญาณ7เลยเหรอ วิญญาณ7เลยเหรอถามจริง ผมว่ามันเริ่มแปลกๆละกูกดมา4รอบแล้ว แม่งยังไม่ออกมาสักตัวเลย <laughs> ถึง epic มันจะเยอะ แต่มันไม่มีตัวที่กูอยากได้เลยอะหรือต้องใช้เนตรสีขาวแทนวะคาถานินจา สุ่มกาชาให้ไม่เกลือ โอ้โหโอ้โห ทำไม epic มันออกง่ายจังวะทุกคน ออกง่ายเกิน ถ้าผมยังเป็นลูกรักอยู่นะครับตัวนี้ผมขอมะม่วงให้หน่อยได้ปะ ไม่อยากให้คนดูผิดหวังนะครับ ว่าผมเป็นคนพูดแล้วทำไม่ได้ ตัวนี้เป็นมะม่วงครับผม จัดให้ผมหน่อย GM ทำไม epic มันออกง่ายจังวะทุกคนเก๊กรอเลย มาละมาละ ถ้าผมยังเป็นลูกรักอยู่นะครับตัวนี้ผมขอมะม่วงให้หน่อยได้ปะ ผมรู้แต่แรกแล้วว่าตัวนี้ต้องเป็นมะม่วงนะครับเพราะผมมันเป็นลูกรัก GM ผมสามารถเสกได้ผมแค่กระดิกนิ้ว GM ก็เสกมะม่วงเข้ามาใน ID ผมแล้ว เรียกผมว่าลูกรัก GM ครับ ก็มึงอ่ะกับกูมันต่างกันไหม นะครับก็ง่ายๆอ่ะนะเมื่อกี้พี่ฟุกหรือเปล่าอ่ะพี่ ถ้าพี่ไม่ได้ฟุกอ่ะพี่ทำให้ผมดูอีกสักรอบได้ไหมอ่ะ GM มีคนบอกว่าเมื่อกี้ได้เพราะฟุกอ่ะขออีกทีได้ปะให้เขารู้เลยว่าของจริงอ่ะอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวอันนี้ไม่นับนะอันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับ อันนี้ผิดพลาดทางเทคนิค คือต้องบอกว่าระบบอ่ะเพิ่งคีย์มะม่วงเข้ามาใน ID ผมแล้วมันต้องติด cooldown แป๊บหนึ่งนะครับ มันติด cooldown แป๊บหนึ่งนะอันนี้ผิดคิวอันนี้ผิดคิว อันนี้ไม่นับ เฮ้ยเดี๋ยวจะหาว่าไม่เดี๋ยวจะหาว่า GM อย่างน้อยถึงเขาจะไม่ให้ epic มา แต่เขาให้หินวิญญาณคุกกี้นางฟ้าทะเลมานะครับงอ เห็นปะเห็นปะเห็นปะ รอบนี้นะเดี๋ยวเราให้ GM เขาได้ทำการ reset ก่อน เขาต้องมี cooldown ไงเวลาเราจะแบบว่าใช้ skill อะไรอย่างเงี้ยมันจะติด cooldown เมื่อกี้ผมกดเร็วไปผมลืมไป GM ครับ ถ้าคุณดูอยู่นะ ในฐานะที่ผมอ่ะเป็นดั่งลูกรักของท่าน อย่าทำให้การสุ่มครั้งนี้ของผมผิดหวังนะครับผมรู้ว่าคุณทำได้ผมเชื่อใจคุณจัดไปวัยรุ่นเบาๆ 3,000 เพชร รอบนี้นะครับถ้ามะม่วงไม่ออกมาใน ID ผมเนี่ยให้ทุกคนพิมพ์หน้าแชทมาได้เลยว่า KK ติ๋มได้เลยนะครับ อย่าเพิ่งพิมพ์ดิ ยังไม่ทันจะกดเลย แล้วก็ใจเย็น ไม่สำคัญว่าจะใช้รถอะไรอยู่ที่ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยครับไป มาแล้วครับ กาหารมาก่อนเลย อย่าเพิ่งพิมพ์อย่าเพิ่งพิมพ์ ไอ้วิญญาณมาแล้ว โอ้โหไปอีกสองวิญญาณมันเยอะจัง ตัวเมื่อไหร่จะมาเนี่ย พีคโอ้โหล้างไม่ดีล้างไม่ดี มาครับดูและจำ เชื่อยัง เชื่อหรือยังครับเชื่อหรือยังครับ ของแบบนี้เนี่ย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะฮะ ถึงผมจะไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้แต่ผมก็มองเห็นอนาคตของ JAIRAW และ JAIRAW กำลังนั่งร้องไห้ <laughs> ทำไม GM ไม่เคยให้อะไรดีๆใน ID ผมบ้างเลย JAIRAW กำลังนั่งร้องไห้อยู่เมื่อเห็นภาพแบบนี้ครั้งแรกเนี่ยอาจจะเรียกว่าฟุกแต่ครั้งนี้เนี่ยเห็นกันชัดๆแล้วนะ ว่ามันไม่ใช่การฟุกนะครับแต่ผมอ่ะ คือลูกรัก GM ครับ โอ้ยง่ายจังเลยอ่ะ ได้มาอีกแล้วอ่ะ เพชรยังเหลืออีกต้อง 17,000 นะครับโห กดให้หมดเลยดีกว่านะฮะสำหรับผมแล้วอะไรนะขอเวลาแป๊บนึงเหรอ อ๋อ เขาบอกว่า ถ้าจะคีย์ Ancient เนี่ยมันต้องใช้เวลานานกว่าปกตินิดนึงนะครับอะไรนะได้เหรอ โอเคทุกคนครับหลังบ้านเขาแจ้งมาแล้วบอกว่ารอบนี้ได้ชัวร์ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับว่าของแบบเนี้ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงแต่มันขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นเจ้าของ ID ผมจะหันหลังกดให้ดูนะครับดู หันหลังกดให้ดู คาถานินจา สุ่มกาชาแบบไม่ดูหน้าจอ ได้อีกแล้วเนี่ย <sighs> บางทีได้เยอะไปคนอื่นเขาก็จะอิจฉากันนะ เชื่อไหมว่าถ้าผมไปเดินตามห้างเนี่ยแล้วมีคนดู stream ผมอยู่ตอนนี้เนี่ยเห็นน่ะแม่งมากระทืบกูแน่เลย เรียกผมว่าลูกรัก GM ครับ ได้อีกแล้วอ่ะ <laughs> ไม่ได้โป๊ ก็ผมเป็นลูกรัก GM ผมก็บอกอยู่ว่าผมเป็นลูกรัก GM อ๋อครับครับครับ GM บอกว่า รอบนี้เนี่ย อย่างปกติ ก็น่าจะได้คุกกี้นางฟ้าทะเล อย่างเกลือ ก็จะได้คุกกี้มะม่วงแบบอย่างแย่สุดเลยนะ GM มาบอกว่าอย่างแย่สุดเนี่ยจะได้คุกกี้มะม่วงแต่อย่างดีเนี่ยก็จะได้คุกกี้นางฟ้าทะเลเรามาดูกันนะครับ ไอ้มะม่วงมาอีกแล้ววิญญาณ ยังอีก มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้คำว่า KK ติ๋มเนี่ยผมหมายถึงการกดสุ่มรอบที่แล้วไม่ได้หมายถึงการสุ่มครั้งนี้ แต่รอบที่แล้วอะผมได้จริงๆ แต่รอบเนี่ยมันมีความผิดพลาดทางเทคนิคกันนิดนึง เข้าใจเปล่าเฮ้ย ทำไมมันได้ตัวนี้อ่ะ อ๋อกดผิดเหรออ๋อเขาบอกว่าเขากดผิดมา เขาเห็นคุกกี้รสหมาป่ากับคุกกี้นางฟ้าทะเลเนี่ยมันคลิกข้อมูลมันคล้ายกันโค้ดอะโค้ดมันคล้ายกัน เขากดโค้ดผิดตัวให้ มันเลยออกมาเป็นคุกกี้รสหมาป่า เดี๋ยวแก้ตัวให้แก้ตัวให้เดี๋ยวเอา epic เพิ่มไป2ตัวเขาบอกมาอย่างนี้หลังบ้านเขาแจ้งมาบอกว่าเดี๋ยวให้ epic เพิ่ม2ตัวนะ ชดเชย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 หันหลังกดก็ทำไปแล้ว อยากจะเอาตีนกดมากเลย อย่าเลย รอบนี้เนี่ยผมจะกดเลยดีกว่ากดเลยดีกว่าไม่เสียเวลาเวล่ำนะครับ3 2 1ปีนเพดานกดว่า ถ้าออกมา2ตัวแบบที่ผมได้ลั่นวาจาไว้นะ บอกเลยว่า ไอ้เหี้ย2ตัวจริง ก็นะ พูดอะไรมันก็เป็นจริงไปหมดอะนะ เฮ้ยนายกลาออกทีดิ หยอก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  พูดอะไรก็เป็นจริงอ่ะเฮ้ยง่ายเกินอ่ะเฮ้ย คาถานินจา นางฟ้าทะเลจงมา
影分身の術。
เรียกผมว่าลูกรัก GM ครับ สุ่มยังไงก็ได้หลับตาสุ่มก็มาไป2ตัว epic ของดีจงมา กาหาร มาแล้วครับ อะไรวะ เมื่อกี้ก็หมาขี้เรือนรอบนี้หมาจิ้งจอก แม่งก็ขี้เรือนไม่ต่างกันเลยอ่ะ เมื่อกี้หมาป่ารอบนี้คุกกี้จิ้งจอกมึงไปอยู่วัดทั้งคู่เลยนะอ๋อครับ เขาบอกว่าคุกกี้หมาจิ้งจอกกับคุกกี้หมาป่าเนี่ยโค้ดมันคล้ายกันอีกแล้วคุกกี้หมาหมาเหมือนกันเนี่ยมันออกมาก่อนเพราะว่าโค้ดมันคล้ายกันมันเป็นผลประกอบการจากการคีย์ผิดรอบที่แล้วไงหมาอีกตัวหนึ่งมันเลยโผล่มา แต่ epic อีกหนึ่งตัวของเราเนี่ยเดี๋ยวมาชมกัน ว่าจะเป็น ดั่งใจต้องการหรือเปล่า ไปครับ 3 2 1มาแล้วว้าว มะม่วงว่ะเฮ้ยมะม่วงหกล่องว่ะเฮ้ย ก็ยังได้อยู่ถึงแม้ว่าคุกกี้น้ำทะเลอะไรเนี่ยยังไม่มา แต่มะม่วงมาก็ถือว่าได้นะครับเพราะว่าเป็นตัวที่มาใหม่ นะครับถือว่าให้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นะ epic มา2ตัวว่ะเฮ้ย เขาบอกว่า อะไรที่แบบเป็นเซอร์ไพรส์เนี่ยหรือว่า rare เนี่ยมันจะอยู่สุดท้ายนะครับตอนนี้เนี่ยเพชรเรายังเหลือเยอะนะครับกดทิ้งกดขว้างได้เลยสบายๆ ไป โอ้ ได้อีกแล้ว ก็ลูกรัก GM มันก็เป็นเรื่องปกติป่ะครับ ง่ายอ่ะมันง่ายอ่ะคือผมบอกตรงนะสุ่มให้ไม่ได้ epic อ่ะ แม่งยากกว่าสุ่มให้ได้ epic อีกอ่ะ จริงๆไป มาดูกันนะครับว่าครั้งนี้เนี่ย ดวงของผมโอ้โห แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผมได้กุม หินมณีทั้ง5ไว้ในกำมือแล้วครับ โอ้โหมาอีกแล้ว เนี่ยกูจะเปิดสวนมะม่วงได้แล้วเนี่ย หุยแต่ได้หิน Ancient มา1ตัวนะได้หิน Ancient มา1ตัวนะ เคยดู Avenger Infinity War ใช่ปะธานอสเนี่ยมันสะสมหินมณีเอาไว้ทั้ง5ลูกเอ้ย6ลูก6เม็ด6เม็ด กี่เม็ดวะกูจำไม่ได้ละ ธานอสอ่ะมันมีหินมณีทั้งหมดใช่ปะมันดีดนิ้ว ทุกอย่างจะเป็นไปดั่งที่มันต้องการถูกไหม คนจะหายไปครึ่งโลกนะครับแต่ถ้าผมดีดนิ้วเนี่ย epic มันจะมา ดูนะ ถ้าผมดีดนิ้วปุ๊บ epic โผล่ปั๊บ ไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อดู ผมเสกได้ดั่งใจ เอาดีดผิดเอาใหม่ใหม่ โอ้ ได้อีกแล้ว วันเดียวเอา5ดาวเลยปะ วันเดียวเอา5ดาวเลยไหมทุกคน มันง่ายเกินมันง่ายเกิน ดู อีกรอบนะครับอีกหนึ่งครั้ง 3,000 เพชรสุดท้ายนี้นะครับ epic มาอยู่แล้วแต่ขอเป็นตัวที่ผมต้องการก็ ด้วยเถิด Epic มันออกมาอยู่แล้วผมรู้ แต่จะเป็นตัวที่ผมต้องการหรือเปล่า2ตัวลืมคุยกับ GM ครับ2ตัวนี้ที่ได้มาอ่ะขอเป็นตัวดีๆมีประโยชน์เพื่อนๆสังเกตนะว่าการที่ Epic โผล่มา2ตัวผมรู้สึกไม่ได้ตื่นเต้นตกใจอะไรเลย เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าต้องได้ นะ ได้มาแล้วอีก2ตัว Epic ครับ มาดูกันนะว่า2ตัวนี้เนี่ย จะเป็นอะไรนะฮะ2ตัวสุดท้ายนี้ เพชรผมหมดแล้วนะ GM จัดไปให้ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเลยไป ขอเป็นตัวดีๆมีประโยชน์ ไม่ได้ตื่นเต้นตกใจอะไรเลย เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าต้องได้ แพนเค้ก
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทน
คือตัวเนี้ยมันดีนะ แต่ว่าผมอะ เต็มแล้ว นะครับคือตัวเนี้ยมันดีแต่ว่าผมอะมันมีครบแล้วไง อีกทีนึงไป ว้า มะม่วงอีกแล้ว เฮ้ยตัวที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย โอ้โห โอ้ มะม่วงเปิดสวนได้แล้วเนี่ยกูเนี่ย โอ้โห เฮ้ยมีหนึ่งครั้งว่ะมีหนึ่งครั้งว่ะกดขำๆแล้วกันนะกดขำๆแล้วกันมีหนึ่งครั้ง ก็ยังเป็นมะม่วง ถึงเวลาสมควรแล้วฮะตอนนี้เนี่ย เลิกงามยามดี คุกกี้นางฟ้าถ้าเรามาสุ่มในนี้เนี่ยอัตราการออกอ่ะมันจะเยอะกว่าไปสุ่มที่อื่นนะครับนี่ดูอัตราการออกนะฮะจะอยู่ที่ 0.301% นะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้ที่เราสุ่มมาอัตราการออกน้อยกว่านี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตัวนี้เนี่ย เวลาผมสุ่มอ่ะผมรู้อยู่แล้วว่ามันได้ epic ชัวร์ epic อ่ะมันออกมาอยู่แล้วแหละนะครับตาแม่มดอ่ะมันวาวอยู่แล้วแต่เราไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ หลังจากที่ผมอ่ะเป็นนักวิจัยการสุ่มมาเป็นเวลายาวนาน นะครับ ให้เพื่อนๆสุ่มทีละ 1,000 ดีกว่านะ ดู และจำ JAIRAW ถ้าดูอยู่เนี่ย ดู และจำ JAIRAW GM ครับ อย่าทำให้ผมผิดหวัง นะฮะ GM อย่าทำให้ผมผิดหวัง คืออันอื่นน่ะเกลือก็ได้แต่อันเนี้ยมันหายากอันนี้กูไม่อยากให้เกลือ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
Bring it, bring it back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 .